พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโพรงดินในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาแต่ลอบแต่ลอบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกา เพื่อนรักก็เป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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 ตลอบตลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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 ตลอบตลอบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโพรงดิน ในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาแต่ลอบแต่ลอบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกา เพื่อนรักเขาเป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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 ตลอบตลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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 ตลอบตลอบ
พ่อกระต่ายแม่กระต่ายลูกกระต่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูโอและครูกิฟต์นะคะ วันนี้ครูโอกับครูกิฟต์นะคะ จะมาพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ เมื่อกี้นี้เราให้เด็กๆฟังเพลงใช่ไหมคะครูกิฟต์เอครอบครัวของพี่กระต่ายมีใครบ้างคะครูกิฟต์
ใช่ค่ะ ถ้าเด็กๆฟังนะคะก็จะมีพ่อกระต่าย แม่กระต่าย แล้วก็ลูกกระต่ายค่ะ มีอยู่สามคน
อ่านะคะ
ไม่ใช่สามคนค่ะครูโอ
สามตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากระต่ายเป็นสัตว์นะคะ เราก็ต้องเรียกว่าสามตัวนะคะ เอ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีกี่คน บ้านครูกิ๊ฟมีกี่คนคะ
โอ้ถ้าครูกิ๊ฟนับจริงๆมีเป็นครอบครัวใหญ่นะคะก็จะมีมีคุณย่านะคะแล้วก็มีป้ามีอามีพี่สาวมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวครูกิ๊ฟค่ะ
ส่วนบ้านครูโอนะคะก็จะมีสมาชิกแค่ห้าคนนะคะก็คือมีครูโอมีแฟนครูโอนะคะแล้วก็มีลูกสาวครูโอสองคนแล้วก็มีพี่สาวอีกหนึ่งคนนะคะครอบครัวครูก็จะไม่ใหญ่มากนะคะแต่ว่าเด็กๆนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวนะคะครอบครัวของเรานั้นมีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะครูกิ๊ฟบางครอบครัวก็จะมีสมาชิกแค่ไม่กี่คนนะคะเราเรียกว่าครอบครัวเล็กนะคะบางครอบครัวก็จะมีคนเยอะมากมายนะคะเราเรียกว่าครอบครัวใหญ่นะคะเด็กๆแล้ววันนี้คุณครูก็จะมาพาเด็กๆนะคะไปดูนะคะวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ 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 โอ้เด็กๆก็จะได้ลองฝึกกล้ามเนื้อมือกัน่แล้ว
ใช ใช่แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้คุณครูได้แจกหนังสือให้เด็กๆไปแล้วนะคะเด็กๆเตรียมหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมานะคะเราจะไปฝึกระบายสีกันในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเราไปหยิบหนังสือกันมาเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะมาพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลนะคะและสถานที่แวดล้อมในตัวเด็กนะคะเด็กๆเตรียมหยิบหนังสือแบบคุณครูขึ้นมาเลยและเรามาเปิดหนังสือกันค่ะ เจอไหมคะหน้าที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับครอบครัวนะคะเด็กๆเอครอบครัวเด็กๆมีใครบ้างนะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ มีใครบ้างคะ อ้าวครอบครัวของเราก็จะมีคุณพ่อใช่ไหมคะ มีคุณแม่นะคะแล้วก็มีพี่ แล้วก็มีน้อง นะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรเดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันนะคะเด็กๆระบายสีภาพ ให้สวยงาม อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบายสีภาพ ให้สวยงาม เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือเด็กๆนะคะโดยการระบายสีกันนะคะเด็กๆอาจจะใช้สีไม้ก็ได้นะคะหรือว่าใช้สีเทียนก็ได้ เดี๋ยววันนี้คุณครูขอใช้สีเทียนนะคะเด็กๆมีสีไม้เด็กๆก็ใช้สีไม้นะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะหยิบสีขึ้นมานะคะแล้วเราไประบายสีกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ส่งรูปภาพมาให้คุณครูได้ชมบ้างนะ เดี๋ยววันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เอ ที่เราทำแบบฝึกหัดกันเมื่อกี้นี้ มีสมาชิกกี่คนคะครูกิฟต์
มีสมาชิกสี่คนนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ มีพี่แล้วก็มีน้องค่ะ แล้วครอบครัวสี่คนนี้เราเรียกว่าครอบครัวแบบไหนคะครูโอ
ครอบครัวแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ก็คือจะมีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่แล้วก็น้องมีแค่นี้ แต่ถ้าเกิดเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ลุงป้าน้าอาเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากเด็กๆนะคะ ไปสำรวจบุคคลนะคะ ที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ ว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพครอบครัวมาให้คุณครูดูด้วยนะ คุณครูต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย